จุดวางแท้งน้ำสองใบ เส้นนี้แนวกำแพงนี้ก็คือเป็นเส้นน้ำดี <coughs> เป็นเส้นน้ำดี วิ่งยาวไปสุดนู่น
เนี่ยข้าวตรงนี้ก็ได้ มุมเนี้ย
แล้วก็น้ำดีเข้าห้องแต่จะวิ่งเส้นล่างเลาะตะเข็บไปแล้วเข้ามุมนู้น มุมที่พี่ทศกำลังยืนดูอยู่ ส่วนน้ำทิ้งก็เลาะมาทิ้งลงบ่อ อันนี้คือตำแหน่งของตู้เมนไฟใหญ่อยู่ตรงนี้เป็นโรงเรือน แล้วก็ระบายอากาศออกข้างหลังได้เลย ตู้เมนไฟก็ดูเอาจะตั้งตรงไหนแล้วแต่ความเหมาะสมอาจจะต้องตั้งมุมด้านในตรงนู้น พื้นที่ระยะ5เมตร50ยาว5เมตร50กั้นออกมาประมาณ150เซนครับ